ท่านพระบิสณฑ์สมนเนรทั้งหลายลนบรรดาญาโยมพุทธบริษัทโอ,อกาสนี้ก็มาฟังคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันต่อไปสำหรับวันนี้ขึ้นหมดที่8สํสำหรับหมดที่8นี่อันดับต้นท่านท่านให้ศึกษาในโลกธรรม8ประการ ก็ดีเหมือนกันเร <c oughs> <c oughs> ื่องโลกธรรมแปดประการนี้จะต้องทรงอารมณ์ให้ได้ถ้าาว่าใครสามารถข้ามโลกธรรมแปดประการไปนี้ได้ก็เป็นพระอริยเจา้าโลกธรรมแปดประการก็คือทมที่ครอบงําสัตว์โลกอยู่คำหรือหมายความว่าสัตว์ที่เกิดมาในโลกคําว่าสัตว์นี่หมายถึงหมายถึงโมสัตรหรือว่าคน ที่เกิดมาในโลกนี้แล้วต้องประสบกับเภุทั้ง8ประการนี้ทั้งกล่าวต่อไปว่าและสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามธรรมนั้นเรียกว่าโลกธรรมโลกธรรมนั้น8ปดมีแปดอย่างคือ 1. มีลาบสองไม่มีลาบ 3. มียศ 4. ไม่มียศ 5. นินทา 6. สร้นเสริญ เจ็ดกแปดทุกท่านกล่าวว่าในโลกธรรมแปดประการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นควรพิจารณาว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วกับเราก็เป็นได้เพียงศัพท์ว่ามันเป็นของไม่เที่ยงมันเป็นทุก์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรรู้ตามที่เป็นจริงอย่าให้มันเข้ามาครอบงำจิต คืออย่ายินดีในส่วนที่ปรารถนาย่ายินร้ายในส่วนที่ไม่ปรารถนาท่านว่าอย่างนี้เนี่ยครับผมก็ขอ,อนิบายซ้ำนิดหนึ่งคือว่าอารมณ์ของเราทั้งหมดเราใชอารมณ์ของเราทั้งหมดให้เป็นอุมเบกขาแน่การทั้งแประการเสีให้หมดเลย คำว่ามีลาบลาบมันต้องมีอย่างพระพุทธเจ้านี่ท่านทั้งหลายเห็นว่าไม่มีลาบเลยพระพุทธเจ้ามีลาบยิ่งกว่าใครทั้งหมดบรรดาพระด้วยกันใครจะรวยลาบเท่ากับพระพุทธเจ้าไม่มีวิหารที่บรรดามาหาเศรษฐีท่านหลายสร้างให้นับราคาเป็นสิบสิบล้าน อยาพาะวิหารของนาวีสาขานีผ้าปูพื้นหนึ่งราคาเกินกว่าเท่าไรห้าแสนกะหาปณะน,ะนีมันเท่ากับสี่ล้านผ้าพื้นหนึ่งราคาเกินกว่าสี่ล้านนะะวิหารใหญ่ใช้ผ้าเป็นร้อยร้อยผื้นเป็นอันว่าพระพุทธเจ้ามีลาบยิงใครทั้งหมด แต่น้ำบาไทยเขาองสมเด็จพระบรมสโคตก็ไม่ได้ติดในลาบเมื่อมีเขาให้มาก็รับทำสิ่งใดให้เป็นประโยชน์แก่สาธารณได้เขาทำไปถ้ามันทำไม่ได้เราจำจะต้องใช้ก็ใช้แต่ใจไม่ติดคิดว่าคนที่เขามีลาบอย่างนี้ตายไปนับไม่ทวน แต่ในเมื่อล,ลาบมันจะต้องมีมันจะต้องกินมันจะต้องไทยหามากาคิดว่าเราจะหามากไว้กินไว้ใช้แค่ลมปรานยังอยู่แต่ลมปรานสิ้นแล้วอะไรไันกับเราก็ม่ไม่มีการห่วงใยซึ่งกันและกันเท่านี้เนี่ยขรับไม่อธิบายมากถ้าลาบมันสลายตัวไปใจแล้วก็รู้เป็นเบิกขา ก็มีความรู้สึกว่ามันของเห็นง่ายๆว่าของที่ได้มามันก็หมดไปเป็นของธรรมดาเมื่อมันจะหมดก็เชิญหมดเพราะมันจำจะต้องหมดถ้าเราไม่ใช้มันก็ไม่หมดนี่เราจำจะต้องใช้มันก็จำจะต้องหมดจิตแล้วก็หนดเว่าธรรมดาธรรมดาในล้ลาบมาก็ไม่ดีใจเกินไป มันลาบหมดไปแล้วก็ไม่เสียใจแล้วก็ต้องหามันใหม่ถ้ายังมีชีวิตอยู่ถ้ามียศถามันดาศักก็ดีเขาให้แต่ว่าใจของเราจะเข้าไปยุ่งกับยศทางนี้เพราะอะไรก็เพราะว่ายศไม่ได้มีประโยชน์ยศไม่ไดสร้างความยิ่งใหญ่ยศไม่ได้ห้ามความแก่ ยศไม่ได้ห่างความป่วยยศไม่ได้ห่างความตายเขาให้ยศมาแล้วก็รับรับด้วยจงหยาดีใจในยศรับเพาเป็นการเจริญศรัทธาของผู้ให้ถ้าเป็นครวาามียศมันหมายถึงว่ามีเงินแต่จงคิดด้วยเสมอว่าเขาให้ยศได้เขาก็ถอดยศได้เขาให้มาเราก็พอใจแต่ยศเหลืง ถ้เาเขาเขากลับไปแล้วก็สบายจิตคิดว่าไม่ต้องทําสบายเมื่อยศหมดไปก็ทําจิตเป็นสุขถ้านินทาเกิดขึ้นนินทานี่สําคัญผมว่าสําคัญกว่าเลยทั้งหมดสรนเสริญกับนินทานี่ทำคนเลวมาซะไม่รู้เท่าไหร่ตอนนี้ก็ต้องน้อมไปถึงพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ที่ทรงบรรดาพาบริษัทไปในระหว่างทางไปจู่หยุดอยู่ใกล้ระหว่างเมืองราชคฤก์คลือกนาลันทคามต่อกันเวลาที่องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสตสันดาเเด็จไปคราวนั้นมีพระสงฆ์ตามไปเท่าไรผมไม่ทราบแต่ว่าสำหรับพระพุทธเจ้าถ้าจะไปไหนท้าธรรมดาธรรมดานะ ก็มีพระติดตามไปไม่น้อยกว่า500รลูปบางทีก็ทั้งสองหมื่นลูปในการที่พระองค์จะสเสด็จไปไหนไม่มีการส่งข่าวแต่แม้ว่าพระเจ้าจะมีบริวารมากอย่างนั้นองค์สมเด็จพระสรงทันก็ไม่เคยให้พระอดไปที่ไหนก็มีลาบเสการะมีอาหารฉันที่นั่นเห็นไหมละ่ะ พระพุทธเจ้านี้มีลาบมหาศาลยิ่งกว่าใครถ้าได้ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ดีบรรดาระสาวคขององค์สมเด็จพระจินสีก็ตามจะไปไหนอยู่ในอริยาบทที่สารวน้น่ารักน่าใครน่าเดิ่มใสน่าบูชาน่าไหวน่าสรรเสริญ เรียบร้อยจันเก้าซ้ายเก้าของขวา้าคู่หน้าคู่หลังจะแขวงแกวงไควแข็งก็น่ารักน้าชมตาก็ทอดสนิทแค่โชวยแอกมีการสํารวมไปที่หน้าสันเริญในเวลานั้นก็มีคณาจารย์คณะหนึ่งเขาก็พาลูกสิ่งเขาตามไป อาจารย์ผู้ใหญ่มีนามว่าสุปิยะปริภาชกค,คนที่รองเป็นสองชื่อวันนันทมานลบึึงเป็นหลานท่านสุปิยะปริภาชกนี่ท่านเป็นลวงเป็นหลเป็นขณาจารย์ใหญ่พาลูกศิษย์เดินตามไปเวลาที่เขาอยาพักเขาก็ไม่ยอมพักไกลจากพระพุทธเจ้าเพราะถ้าไกลแล้วมันอด ตอนเช้าสาวองคองสมเด็จพระบรมสุคตอบินบาทสุภิยะปริพาชกกำนันธรรนนก็พาลูกน้องเดินตามหลังเขาใส่บาตรให้พระสงค์เขาก็เลยใส่บาตรให้ปริพาชกด้วยเลยช่วยตนมีความสุขแต่นี้ใส่สันดานเลวเของสุภิยะปรีพาชกเมื่อมองดูพระพุทธเจ้าที่งามสงา่า มีจริยาเรียบร้อยมีฉับพันรางสีรัศมีกปวะการสวยสดงดงามมากดูบริษัทคือพระทั้งหลายขององค์สมเด็จพระพูมีพระภาคเจ้าก็เรียบร้อยเดินด้วยความสงบแต่แค่ามันดูลุงน้องของตนมีหาบคอนรุง,ร,งรังพรุงพลังหยอกล้อเล่นหัวสิ่งกันละกันมันไม่น่าเดื่มใสไม่น่าไหวไม่น่าบูชา แทนที่แกจะคิดว่าตัวแกน่าไร้ความสามารถไม่สามารถจะปกครองลูกศิษย์ให้ดีได้กลับไปโกรธองค์สมเด็จพระจอมไตรยับนันทมานบหลานชายนั่งสรรเสริญองค์สมเด็จพระจอมไตรและรปะสงค์ตลอดคืนหมื่กันเป็นอันวัลุงกับหลานนี่คนจะชกปากก็ให้แหลกไปเลย แต่ก็ไม่ใช่มือไม่ใช่เท้าก็ใช้แต่ปากลุงนินทาหลานสรรเสริญตลอดคืนไม่ได้หยุดผมมีความรู้สึกว่านั่นถ้ามานบนคงจะทำให้อาจจะให้ลงนะุงมีความรู้สึกตัวเมื่อลุงนินทาพระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์ถ้ามีความเรียบร้อย แกก็เลยก็แกล้งสรรเสริญให้รู้สึกว่าเขาดีแล้วคงจะสรรเสริญเป็นอันว่าแกก็เลยนินทาซะคืนย่างรุ่งถึงเช้าเวลาตอนเช้าสมเด็จพร,ระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตื่นจากบรรทมบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายก็ลาสมเด็จพระจอมไตรเป็นบิดาบาร เวลาที่ไปบิณฑบาตก็ไปพบกัมมันดาคนทางหลายเขาใส่บาตรเขาเล่าให้ฟังว่มาเมื่อคืนนิสันสุภิยะปรีพายโชคกับนันทมานพลงกับหลานมีวาจาเป็นข้าศึกกันสุภิยะปรีพายชกซึ่งเป็นอลงนั่งนินทาพระรัตนตรยัยสำหรับนันทมานพผู้เป็นหลานชายสรรเสริญคุณพระรัตนตรยัย บรรดาพระทั้งหลายกลับมาชันเสร็จเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามปกติอย่างกับที่พวกเราชันเสร็จก็พากันทําวัดสวดมนต์แต่ได้ว่าบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นไปฟังเทศจากพระพุทธเจ้าเวลาที่พระพุทธเจ้าเทศจบก็กลาบโทนให้ทรงทราบ ว่าเมื่อคืนเนี่ยสองลุงกับหลานลุงนินทาหลานสนเสริญพระพุทธเ,เจ้าทรงสนดับแล้วก็แย้มพระโอษฐ์เห็นไหมแทนที่ท่านจะโกรธหรือท่านจะดีใจที่แย้มพระโอษฐ์จะไม่จะยิ้มเพระว่าดีใจว่านันทมานพสันเสริญหรือว่า ยิ้มเพราะว่าสุภยะปริภาชกเกลุสาอดหลับอดนอนนั่งนินทาร่างกายสดโสมไม่ใช่อย่างนั้นสมเด็จประทรงทันทรงแย้มพระโอ์แล้วก็ตัดว่าพิกเวดูก่อนพิสุทธ์ทั้งหลายนินทาประสังสาเป็นโลกธรรมดาคนที่เกิดมาในโลกนี้มันไม่พ้นเรื่องนี้ นาทีโลเกอนินทิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกฉะนั้นเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจกับคำนินทาแล้วะอย่าสนใจกับคำสรรเสริญนินทาและสรรเสริญทั้งสองราการนี้ไม่ได้สร้างให้คนดีแตว่าสร้างให้คนชั่วเราจะดีหรือว่าเราจะชั่วอยู่ที่การปฏิบัติ ถ้าเรามีความประพฤติปฏิบัติดีใครเขาเรินชาว่าเราเลวเราก็ไม่เลวไปตามคำกขาพูดถ้าหากว่าเราปฏิบัติชั่วเขามีความประพฤติชั่วเขาสรรเสริมว่าเราดีแล้วก็ไม่ดีไปตามคำพูดของเขาฉะนนั้นขอเธอทั้งหลายจงวางภาระเสียจงอย่าสนใจกับคำนินทานและสรรเสริญ ควรจะปฏิบัติธรรมที่ตถาคตสอนและครบถ้วนจบจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าก็ทรงแสดงอริยสัจเมื่อจบบรรดาพุทธบริษัทพระที่เป็นปุถุชนก็ได้บรรลุม,มรรคผลมีประโสดาบันเป็นต้นเป็นส่วนมากนี่ท่านทั้งหลายจงดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระภคมีพระภาค ทุกสิ่งทุกอย่างทรงไว้ซึ่งสังขารรูปเปรคายานเป็นดีที่สุดอย่าไปยุ่งกับโลกธรรมมันยังไงก็ฉัางของมันในต่อไปสุขก็ดีทุกข์ก็ดีมันเกิดจากอารมณ์ของกาามมาคุณสุขในโลกไม่มีอะไรเป็นสุขทุกในโลกเป็นของธรรมดา เราไม่สนใจแตงความสุขที่เกิดจากกามารมณ์หรืะจากอารมณ์ความใคร่มีตัญหาเป็นตัวอย่างสุขจากการมีผัวมีเมียสุขจากการมีลาภสุขจากโรดดากรธด่าใครเขาได้มันจะสุขแล้วมันทุกข์อ่ะแล้วยทุกข์เพราะความกระทบกระทั่งใจทุกข์กเพราะไม่มีกินไม่มีใช้ความยากจน อย่าไปทุกมันมันมีสุขเพราะมีสมบัติมากเพิ่งรู้ว่าสมัยก่อนเราให้ทานไว้มากเรามีสุขจากการไม่มีโรคเพิ่งทราบว่าสมัยก่อนเรามีเมตตาบารมีมากถ้าเรามีสุขจากความสวยก็ใสยเมตตาคุณนาทั้งสองประการที่ทุกมันมาทำลายล้างพลานให้เราไม่มีความสุขก็เพราะเราสร้างความระยำม,มาในชาติก่อน อะไรบ้างทุกใหญ่หนึ่งมีโรคภัยไข้เจ็บมีร่างกายทุกพลภาพมีชีวิตไม่ยืนยาวเพราะโทษปานาธิบาตขาดเม่ตามันตามมาแล้วก็ทุกไฟไหม้ของน้ำท่วมของให้สลายลมพัดให้พังไปโจรขโมยลักก็เพราะเราละเมิดในข้ออธินาทาน เรามีลูกมีหลานมีคนในบันคับมันชาว่าไม่ได้นอกใจอยู่เสมอไม่อยู่ในวดัดเพราะใจเราในสมัยก่อนเราสร้างกามเมสุมิชาจารย์ไว้พูดกับใครไม่มีใจเขาเจือเพราะเราชอบโกบหกเราเป็นโรคประสาทสติสตังไม่ดีบา้บาบา้บาบบก็เพราะเคยเดื่มสุราเมรัย ถ้าความทุกข์อันใดไม่เกิดขึ้นจงทราบว่านั่นคือความชั่วที่เราทำไว้ในการก่อนมาให้ผลมาชาตินี้แล้วก็ทำตนเสียใหม่ไม่ละเมิดกิจนั้นมันจะทุกยังไงก็ทำใจให้เป็นสุขว่าไหนๆแล้วก็ทำความชั่วมาแล้วเราด่าเขาเขาด่าตอบจะไปโกรธเขาทำไม เราตีเขาเข้อตีตอบจะไปโกรธเขาทำไมเพราะเราทําก่อนนิรบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวรโลก,กระทำทั้งแปดรายการนี้ท่านทั้งหลายจงวางเฉยใช้หมดอย่าเอาจิตไปกำหนดยุ่งกับมันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามันเกิดกับคนทุกคนเกิดกับสัตว์ทุกตัวที่เกิดมาในโลกนี้ เพราะมันเป็นขายดักเราอยู่เหมือนกับมีแม่น้ําขวางหน้าถ้าเราเดินไปเราก็ต้องลงน้ําถ้าไม่ลงน้ำํำเราข้ามไม่ได้เวลาที่เราลงน้ําจะข้ามฝั่งเราจะไปนั่งทุกข์ใจว่าน้ํามันเปียกตัวน้ํามันเพื่อเปียกเครื่องแต่งตัวไม่ควรคิดไว้อย่างเดียวว่าฉันจะข้ามฝากไปเท่านั้นมันจะเปียกมันจะหนาวมันจะเย็นช่างมันฉันไม่สนใจ ข้อนี้มีประมาณชั้นใดโลกธรรมแปประการก็ชั้นนั้นถ้าจิตใจของเราไม่ติดอยู่ในโลกธรรมเมื่อไรเมื่อนั้นชีวิตใจเราเข้าถึงความเป็นพระอเรียเจา้าอันนี้ง่ายๆนี่กล้วยจริงๆไม่ยากอยากผมไม่ยากไอดีพูดอย่างนี้ไม่ใช่ผมพูดทรงเดดล้อท่านเลยนะมันไม่ยากจริงๆสำหรับผม ไอช่างมันไม่ช่างเผือกเนี่ยผมช่างมันมาตั้งแต่เด็กถ้ามันหนักเกินไปก็เวียงช่างพังไปดบางบางคราวก็เวียงซะพังไปแล้วกลับมาช่างกันใหม่หัดช่างบ่อยๆไม่ช่ามันก็ชินต่อไปนี่ผมขอเล่าลัดลักษณะตัดสินทรมนไหนมีแปดอย่างผมขออ่านไปเลยนะครับไม่ทิมบาย พราะไม่มีอะไรหนะักทำเหล่าใดเป็นเพื่อไปเป็นไปเพื่อคลายความกำหนัดยอมใจหนึ่งเป็นไปเพื่อความประกอบกับความทุกข์หนึ่งเป็นไปเพื่อความสะสมกองกิเลสหนึ่งเป็นไปเพื่อความอยากใหญ่ไอ้อยากใหญ่นั่นมันอยากไม่อยากไม่เล็กอยากอยากโน่นอยากนี่ เป็นไปเพื่อความไม่สันโดษคือยินดีด้วยของที่มีอยู่หมาความมีเท่านี้ไม่รู้จักพอคือมีแล้วก็อยากจะได้ต่อไปอีกหนึ่งน่าเป็นไปเพื่อเป็นไปเพื่อความคลุกคลีกันด้วยหมู่นณาหนึ่งเห็นไหมไอ้ที่ผมบอกว่าคนอยู่ห้องนี้จะอย่าไปอยู่ห้องโน้นจําให้ดีมันอยู่ในข้อนี้ และเป็นไปเพื่อความขี้เกียจหนึ่งเป็นไปเพื่อความเลี่ยงยากอยากกินนอนอยากกินนี่ไม่ยุตจัหยุดไอ้ตัวอยากตัวระยำระยำผมอยากจะบอกไอ้ตัวอยากกันตัวเฮี้ยอยากจะบอกอย่างนั้นท่านบอกทำเรานี้เพิ่งรู้ว่าไม่ใช่ทมไม่ใช่วินัยไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจา้านี่เป็นข้อเปรียบเทียบนะะ เวลาฟังใครเขาพูดแล้วพิจารณาตามนี้ผมไม่ย้อนละถ้าต่อไปท่านบอกว่าทำเราใดเป็นเพื่อเป็น,เป,นเป็นไปเพื่อความคลายจากความกำหนัดเป็นไปเพื่อความปราศจากความทุกข์เป็นไปเพื่อความไม่สะสมกองกิเลสเป็นไปเพื่อความอยากอน้อย เป็นไปเพื่อความสันโดดยินดีที่ของที่มีอยู่คำว่าของที่มีอยู่ในหมายความของที่หามมนได้โดยชอบทมจะไปยินดีเพราะของที่มีอยู่เท่านี้กินหมดใช้หมดแล้วก็ไม่หาใหม่ไม่ใช่อย่างนั้นนี่รู้สึกว่าจะแปลผิดตีความหมายผิดแลวเป็นไปเพื่อความสงัดจากโมเป็นไปเพื่อความเพียร เป็นไปเพื่อความเลียงง่ายทำเหล่านั้นเพิ่งรู้ว่าเป็นธรรมเป็นเวไนนเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าจะให้ดีนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักปฏิบัติที่เป็นอตัตตะเรีว่าฐานโยกระวังระวังหน่อยต่อไปก็มักแปดพมขอพูดย่อเวลาละห้านาทีเพราะเรียงกันมามากแล้ว อาอแปดคือหนึ่งสัมมาทิฏฐิมีปัญญาเห็นชอบคือเห็นอริยสัจเห็นทุกข์ทุกเกิดพระตัญหาทัณหาจะหมดได้เพราะศีลบริสุทธิ์สมาธิแต่งมันปัญญารู้เท่าทันสภาวะการคือตัดสังโยชน์สิประการได้หมดอันนี้ผมอธิบายมาเยอะแล้วพจะไปย้อนทำไมแล้วนะเพราะนี้ก็พอ สองสังกัปะแปลว,ว่าดาริชอบคือคิดจะออกจากกรมดาริในอันที่ไม่พยายาทดรํรฤที่อันที่ไม่เบียดเบียนคิดออกจากกามกาามมรรทหามันไม่ดีการโกรธการพยาบาทเขาไม่ดีเบียดเบียนเขาไม่ดีนี่เป็นีน่เป็นดาริชอบไม่อยากครับ ผมไม่อธิบายอธิบายมากแล้วสามสัมมาวาจาวาจาชอบคือเว้นจากทุจริตสี่ประการวาจีทุจริตสี่ประการเรียนมาแล้วนะสี่สัมมาคัมมันตะกายงานชอบคือเว้นจากกายทุจริตทุกอย่างห้าสัมมาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบคือเว้นจากการเลี้ยงชีวิตโดยทางที่ผิด ดูว่าเรามีหน้าที่อย่างไหนมีภาระอย่างไหนเลีนชีวิตตามส,คสมควรหสมาวายามะเพียชอบคือเพียในที่สี่สถานที่เรียนมาแล้วเ็ดสัมมาสติระลึกชอบคือระลึกในมหาติปทานนสูตรสี่ก็เรียนแล้วนี่นะแปบดบสม,มาสม,มาธิตั้งใจไว้ชอบคือเจริญฌานสี่ นี่ก็สอนกันมาทั้งปีแล้วนี่จะต้องอธิบายอะไรเป็นอนุ่าในองค์มร์แปดประการนั้นเห็นชอบดำริชอบสงเคราะห์เข้าในปัญญาที่ผมเคยบอกท่านว่ามร์แปดประการนี้ก็ได้กระสีนสมาธิปัญญาเพราะว่าผมไม่อยากจะพูดทั้งแปดถ้าพูดทั้งแปดแล้วก็พูดหน้าแล้วก็ต้องกลืมหลังพูดหลังก็ลืมหน้า ก็เลยพูดซะง,ง่ายๆว่ามักแปลแปลประการในย่อลงมาแล้วเหลือสามก็ได้กือศีลสมาธิปัญญาก็ดูว่าทขาบอกหนึ่งความเห็นชอบนั่ก,ก็คดมบริชอบนี่เป็นตัวอารมคิดเป็นตัวปัญญาว่าจาชอบก็พูดดีกายงานชอบทำดีเรื่งชีวิตชอบทำดีอันนี้เป็นศีล มีความเพียรชอบเลิกชอบตั้งใจชอบอันนี้เป็นจิตคือเป็นสมาธิไงจิตก็ไปทำสมาธิเป็นอันว่าสําหรับวันนี้เรื่องแม้นี่ข้อที่8ปพร้อมรวบสมหมดเลยแล้วก็เวลาหมดพอดีเขารรัดาท่านทั้งหลายความจริงมรรคแปดนี้ถ้าอยาอธิบายกันไปก็มันก็ไปซ้ำเ,เรื่องอื่น ผมก็ไม่ขออธิบายอะไรที่ควรอธิบายอย่างนั้นผมจะธิมบายอย่างใดที่เห็นว่าง่ายผมก็มา,าธิมบายสําหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอมันดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทุกท่านจงพยายามทรงความดีที่องค์สมเด็จพระจินส์ีทรงแนะนาสั่งสอนทำใดที่องค์สมเด็จพระจินวรสอนไว้ทั้งหมดที่ฟังมาแล้ว จะต้องทั้งจดทั้งจำและปฏิบัติให้ได้จะได้ไม่เสียทีที่เกิดมาพบองค์สมเด็จพระจอมไตรปมศาสดาและก็ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ตายและไม่ขาดทุนคือไม่ลงอบายภูมิสำหรับวันนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ทุกคนผู้รับฟังสวัสดี